ถ้ามนุษย์สามารถสืบพันธุ์ได้โดยไม่ต้องผสมพันธุ์ จะเป็นยังไง มนุษย์ทุกคนเกิดจากการผสมพันธุ์ สัตว์บางชนิดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องผสมพันธุ์กันด้วยซ้ำแปลว่าอยู่ดีๆก็สามารถที่จะออกลูกได้เลย เรียกว่า
Parthenogenesis.
การเกิดโดยไม่อาศัยเพศ
นั่นเอง มีสัตว์หลายชนิดที่ทำแบบนี้ได้ เช่น เพลี้ย ปลา หรือสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด เช่น จิ้งจก แล้วถ้ามนุษย์ทำอย่างนั้นได้บ้าง จะเป็นยังไง อยากมีลูกจังเลยอะสาวๆ เนี่ยจะสามารถตั้งท้องได้โดยไม่ต้องอาศัยหนุ่มๆ เลยทีเดียว แปลว่าใครอยากมีลูกก็มีได้เลย ฟังดูเหมือนจะดี แต่มันก็ไม่ได้ดีไปทั้งหมด ทำไม เพราะลูกที่ออกมาจะเป็นผู้หญิงทั้งหมด และมีทุกอย่างเหมือนกับแม่ เป๊ะๆ การเกิดโดยไม่ผสมพันธุ์ก็เหมือนกับการคัดลอก copy paste เพราะฉะนั้นลูกที่ออกมาก็จะเหมือนกับแม่เป๊ะๆ ทั้งเพศ ลักษณะ หน้าตา สีผิว สีผม สีเสื้อด้วย รวมไปถึงโรคประจำตัวต่างๆ ที่แม่เป็นลูกก็จะเป็นด้วย